สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เก็บตกจ้าพี่น้องจ้า หวีได้ถ่ายอ่าคลิปไว้ของแต่ละมื้อที่หวีมาเฮ็ดงานเห็นหยังงามก็เอาถ่ายตั้งใจสิเอามาให้พี่น้องชมนะจ้ากะมีหยังแหน่เดี๋ยวก็มาเบิ่งนำกันก่อนสิไปเบิ่งคลิปต่อไปก็เล่าเรื่องไก่นี่ก่อนจ้าไก่นี่เป็นไก่ของเจ้าของ camping จ้าเจ้าของเก่าที่เพิ่นออกไปแล้วเจ้าของเก่านั่นก็คือพ่อของเจ้าของใหม่จ้า <laughs> ตอนแรกหวีก็คิดว่าคนใหม่เพิ่นมาเช่าเฮ็ดเป็นธุรกิจเป็นปีนะจ้าคิดว่าเจ้าเจ้าของใหม่นี่เป็นคนใหม่เนาะจ้าที่ใดได้ก็เป็นลูกชายเพิ่นนั่นล่ะจ้าเพิ่นเกษียณไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่นี่เพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่บ่ไกลจาก camping อยู่แถวๆนี้แล้วก็ส่วนมากที่อยู่กันเช่าเป็นรายปีก็ญาติพี่น้องเพิ่นลูกหลานเพิ่นเพิ่นเป็นตระกูลที่ขยันขยันจ้าแล้วก็หวีก็รู้มาคร่าวๆสมัยก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นน่ะจ้าเพิ่นเฮ็ดฟาร์มเนาะจ้ะเนาะก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูปลูกอ่าข้าวบาเล่ปลูกข้าวสาลีแล้วไก่นี่เพิ่นก็ให้กินแอปเปิลจ้าพี่น้องจ้ากินขนมปังนำเด้อไก่นี่ถึงได้งามเห็นบ่จ้านี่อีกมื้อหนึ่งก็เห็นกระต่ายป่าจ้าก็เลยย่างมาจอบ <laughs> แล่นหนีแล้วจ้าบ่ทันดอกจ้า <laughs> ไปนั่งจอบอยู่หม้องหั้นอีก เดี๋ยวก็แล่นหนีอีกวิว่าสิย่างไกลๆเพิ่นบ่ให้ใกล้เพิ่นจักเทื่อดอกจ้าเพิ่นก็แล่นหนีคือจั่งสิลึงคนแต่ว่าก็บ่ลึงแล้วก็นี่อีกหม้องหนึ่งเดี๋ยวหวีสิบอกก่อนว่าหวีบ่ได้เอาคลิปเก่ามาลงเด้อจ้าพี่น้องจ๋าคลิปเวลาหวีลงแล้วหวีสิลบถิ้มหมดเพราะว่าข้อมูลมันเต็มจ้าแต่ปานนั้นก็ยังยากอยู่อืดอืดจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยถ่ายถ่ายเพิ่นก็อยู่ทุกมุมล่ะจ้ะถ้ามายามมื้อเช้าก็สิได้เห็นกระต่ายป่ากระรอกแต่ว่าช่วงที่หวีถ่ายนี่ก็สิเห็นโตเพิ่นนี่แหละนะพยายามย่างเข้าไปแล้วก็เวลาก็ตามที่หวีเฮ็ดงานเลยจ้าอาจสิเป็นยามเช้ายามบ่ายแล้วก็ยามค่ำพี่น้องก็เบิ่งตามแสงแดดคลิปนี้ก็สิอยู่ในระหว่างเดือนกรกฎาสิงหาเนาะจ้ะกลางๆเดือนกรกฎาแล้วก็กลางเดือนสิงหาหวีก็ได้ออกจากงานพอดีก็มีโอกาสได้มาตัดต่อให้พี่น้องได้ชมเนาะจ้าส่วนตัวนี้เพิ่นน่ะหวียืนจ้องเพิ่นโดนโดนบ่กระดิกเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตัวเมื่อกี้ในทางเข้าของสนามฟุตบอล มาอีกมื้อหนึ่ง <laughs> ก็มาเห็นคือเก่า <laughs> ก็ถ่ายไว้อีกจ้า พี่น้องสังเกตท้องฟ้า สิบ่คือกันของแต่ละมื้อ แต่ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามตามกาลเวลา ตามฤดูกาล ตามเวลาเนาะจ้า อาจสิเป็นเช้า สาย บ่าย เย็น ฝนตกแหน่ แดดออกแหน่จั่งซี้จ้า แต่คลิปนี้จำเลยเลยเป็นยามเช้า <laughs> ของเดือน ใกล้ๆสิ้นเดือนกรกฎาคมคิดว่า ก็เก็บไว้โดนโดน <laughs> ถ่ายใหม่ไปเรื่อย ลงใหม่ไปเรื่อยจ้า เพิ่นก็สิแล่นเข้าป่าแล่นกลับบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> อันนี้ของอีกมื้อหนึ่งเด้อจ้า <laughs> แต่คิดว่าเป็นตัวเดียวกันที่เพิ่นออกมา บอกยากจ้าว่าเป็นตัวเดียวกันหรือคนละตัว เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เข้าใกล้เลยจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องสังเกตท้องฟ้ามื้อนี้แสงแดด หวีเฮ็ดงานบ่ายจ้ะ เฮ็ดงานบ่ายสี่โมงเลิกสามทุ่ม บางเทื่อก็เฮ็ดสิบโมงเลิกหกโมง ภาพนี้เป็นยามเช้าจ้า ก็สิได้ชมนก นกหยังก็บ่รู้ เพราะว่าหวีเข้าไปใกล้บ่ได้ <laughs> มองไกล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  สิว่านกนางนวลก็บ่แม่น พี่น้องว่านกหยังจ้า คลิปที่แล้วสิเป็นกระต่ายป่ากับนกนี่ล่ะจ้าอยู่ร่วมกัน พอมาอีกมื้อหนึ่ง ตอนสายท้องฟ้าแจ่มใส สังเกตท้องฟ้าแล้วก็เมฆสวยสวยสวย ก็เห็นเครื่องบินน้อย เครื่องบินลำเล็กจ้า มื้อนี้นี่สิบ่ได้เฮ็ดหยัง เพราะว่าหวีมาฮอดแล้วยามบ่ายฟ้าวไปเฮ็ดงาน พอมาอีกมื้อหนึ่ง เด็กน้อยแล่นไปเบิ่งเต็ม หวีเลยว่าเอ้า เพิ่นสิ เครื่องบินสิขึ้นก็เลยฟ้าวถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า อันนี้หวีบ่รู้เลยว่าเพิ่นมาจอด นอนหรือจอดเพื่อหยัง <laughs> ขี่เครื่องบินมา <laughs> เช่า camping นอน เพราะว่าข้ามคืนนี่สิเห็นอยู่ อ่า สามมื้อประมาณเลยเด้อจ้า มาทุกมื้อก็เห็นจอดอยู่ทุกมื้อ มื้อนี้อาจสิเป็น อ่า มื้อสุดท้ายที่เพิ่นออกไป ก็สิมีมื้อหนึ่งคนไปรุมเบิ่งหลายหลาย หวีคิดว่าเพิ่นมา มาให้คนเบิ่งแล้วก็อธิบายเรื่องเครื่องบินคิดว่าแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แดดแจ่ม แต่ว่าช่วงสายจ้ะ ช่วงสิบโมง หวีเข้างานสิบโมง ก็มีการออกกำลังกายกลุ่ม ถามแล้วก็สิออกกำลังกายอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพิ่นมา camping กัน มีกลุ่มมาตั้ง camping แล้วก็ชวนกันออกกำลังกายจ้า ส่วนนี้ก็เช้าวันใหม่จ้าพี่น้องจ้า ยังบ่ทันได้สว่างปานใด ตีห้าครึ่งจ้า นี่ไฮไลท์ <laughs> ที่เท่ แต่ว่าคันก่อนน่ะเท่กว่าคันนี้ แต่คันนี้ก็บ่ธรรมดา ล้อนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แล้วก็ห้องนอนนี่ ข้างในนี่ต้องกว้างแท้ๆจ้า วีเห็นผ้าม่านแล้วก็ตรงหน้าต่างสอง สี่บานสองช่องนั้นต้องเป็นสองห้องนอน แล้วในนั้นต้องมีครัวมีหยังครบทุกอย่างล่ะจ้า แบบคือว่า อื้อหือ สุดๆเลยจ้า คันนี้ก็ต้องล้าน บ่รู้จักล้าน <laughs> จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ใกล้สิจบลงแล้ว แต่ก่อนสิจบ หวีสิพาพี่น้องไปชมอีกมุมหนึ่ง ที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็สวยสวยๆจ้า เพราะว่าตอนย่างขึ้นไปมีแสงแดด ตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายแล้วจ้า เพราะว่ามันย้อนแสง สรุปแล้วได้ภาพที่สวยงาม เดี๋ยวตามไปชมกันจ้า พอย่างลงมาก็สิมีบ้านอีกสามหลังอยู่หม้องนี้จ้าพี่น้องจ้า ส่วนหลังข้างบนหั้นก็เป็นมุมส่วนตัวส่วนตัววิวสวยมากจ้า สนามจอดรถก็กว้างเพิ่นอาจเช่าเป็นรายปี คลิปนี้ก็สิได้จบลงแล้วจ้าพี่น้องจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการ ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย